<laughs> เดี๋ยว test ให้ดู
ตัวนี้นี่ของ
อันนี้มันเป็นแบต NMC ครับตัวนี้นะ
ไม่ไม่
เหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
ต่อเป็นใช่ไหม
เป็นครับ
เป็นนะโอเค
แล้วผมก็ติดตั้งอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อ
สองแผงไหวเนาะ340
สบายไวครับ ผม test ให้ดูก่อนเลย
เอากลางวันนี่ใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยเหลืออยู่มั้ย
แบต เหลือครับ 28.3 นะดูแบต 28.3 อันนี้มันจะต่างกันนิดนึง อินเวอร์เตอร์อ่านค่าของอันนั้นได้
เออ
28.6 เดี๋ยวผม test ให้ดู อันนี้600 วัตต์ หม้อหุงข้าวกินไฟอยู่ประมาณน่าจะ400 วัตต์ หม้อกี่ลิตรอ่ะ
ก็ ประมาณ
ผมตีให้เต็มที่เลย
2 ลิตร
4โอ้ยถ้า2 ลิตรไม่ถึง400 วัตต์หรอก300 กว่าวัตต์ เสียบตู้เย็นได้พร้อม
ประมาณ360นะ
ดูนะเนี้ย600 วัตต์นะตัวเนี้ย ตัวเป่าลมร้อนนะ
ครับ รู้
600 วัตต์ อันนี้เป็นกระถางเล็กนะ ตัวนี้พัดลมจะทำงานอัตโนมัติถ้าเครื่องไม่ร้อนมันก็ไม่ทำงาน พัดลมเนี่ยนะ เห็นไหม
ถ้าเราอยู่โหลดนี่แต่พัดลม
ถ้าโหลดหนักๆมันจะทำงาน
ไม่มีเสียงดังนะครับ
ไม่ดังเพราะว่านี้เป็น pure sine wave ทดลองไหม
แต่ถ้าเฉพาะตัวเปล่านี่เท่าไหร่
ตัวเปล่าตัวนี้มันอยู่ 3,000 กว่าบาทตัวนี้ เพราะว่ามันจะต่างจาก CJ มันจะมี2รุ่นนะ ไอ้รุ่นที่เป็นภาษาจีนมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนแบบนี้ มันจะเป็นรุ่นนี้มันจะ5,000 วัตต์ เห็นไหมสติกเกอร์มันจะต่างกัน เพราะ CJ ทำมาหลายรุ่นแต่รุ่นเนี้ย ที่ผมซื้อมาเพราะว่า มีพระที่เขาใช้อยู่ในป่า เขาเสียบตู้เย็นมา2 ปีแล้วยังใช้อยู่เลย ผมจึงเล่นรุ่นนี้มาไง
แล้วรุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้จะถูกกว่ารุ่นนี้แต่ว่าตัวนี้มันเป็น 5,000 วัตต์รุ่นนี้มันจะอยู่ 3,700 แต่ 5,000 วัตต์นะอันนี้มัน 3,000 วัตต์
ราคานี่ตัวนี้เท่าไหร่ตัวเปล่านี่
ตัวเปล่าอันนี้ 3,200 ไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ
แต่นี้ 3,700 แต่มันจะต่างกันเห็นไหม ความทนต่างกัน
การใช้งานนี่ตัวนี้จะรับพลิกได้สูง
พีค 2พีค 5,000 แล้วก็ต่อเนื่อง 2,500
อ๋อ
แต่นี่จะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าตัวเนี้ยแล้วที่เขาคือพระที่เขาใช้อ่ะบอกว่า2 ปีรันตู้เย็นแบบยาวๆแล้วไม่เคยปิดเลยนะ เขาบอกยังใช้งานได้อยู่เลย แค่นี้ขนาดโหลดไป600 วัตต์เครื่องพัดลมยังไม่ทำงานเลย พัดลมไม่ค้างถ้าพัดลมค้างต้องเป็น modify
มีเสียงดังไหมครับ
อะไรนะ
ไม่ตัวถ้าเวลาพัดลม ตัวเครื่องทำงาน
มันก็จะดังพัดลมธรรมดาเรานี่แหละมันจะวืดวืดมันแล้วแต่เราโหลดหนักโหลดเบา
วูด แรงไหม ที่ลองเสียบหม้อหุงข้าวกับตัวโหลดของ
หม้อหุงข้าวเอากระติกน้ำร้อนเลยไหม
เพราะว่า ได้ครับเพราะว่าผมไปติดให้ลูกค้าเพราะผมก็จะต่อเนื่องอยู่แล้ว
โอเค โอเค กระติกน้ำร้อนรู้นะว่ามันกินเท่าไหร่ อันนี้670วัตต์ให้ดูตรงนี้ นี่ แต่เวลาที่มันพีคนะเวลาน้ำมันใกล้เดือดอ่ะ เกือบพันอ่ะบอกเลยว่ากระติกน้ำร้อนแม่งโคตรโคตรโหดถ้าโหลดกระติกน้ำร้อนได้จบ ทุกอย่างจบ
เดี๋ยวถ้า
เห็นไหมพัดลมทำงานแล้วเพราะว่ามันกระชากเลย
โอ้ยแค่นี้นี่ work ดูทีวีรู้เรื่องอยู่
นี่แหละแค่นี้แหละ
ที่
มันจะกิน
ผมใช้หลักก็คือ BTS กับไอตัวนั้นมันพัดลมโอ้โหลูกปืนเหรอพี่
เป็นไง
วีดเลย โคตรเลยอะ
เดี๋ยวด้วย
ทีวีไม่รู้เรื่องอ่ะ
อยากรู้ว่ากินไฟกี่แอมป์พอ DC แล้วมันจะโหดแค่ไหนถ้ากระติกน้ำร้อนได้บอกเลยว่าตู้เย็นสบาย
ใช่ครับเหลืออยู่แล้วแค่ modify ก็ยังไหวเลยตู้เย็นอ่ะ
ใช่
2-3,000 วัตต์อ่ะ เหลืออยู่แล้วครับ
28 แอมป์อะ
แต่กระติกน้ำร้อนอ่ะ ไม่ work
โคตรโหดอะ
อะไร เสียบเสียบ
พีคเป็นร้อยเลยนะ51 แอมป์อะ
เฉพาะนี่ก็ดึงอยู่แล้ว
เนี่ยเกือบ 30 แอมป์ไปแล้วนะ
ยี่ ใช่28
พอกระชากกันนู้นปุ๊บ50กว่าแอมป์อะ อันนี้แบตแค่100 แอมป์นะ ไม่ไหวไม่รู้ไปดิ
พีค 50 55แต่ตอนนี้51แอมป์ โอ้ยเหลือแล้ว ผมตัวเดียวจบอะ
จบครับ
ทำหุงข้าวด้วย คงจะไม่หุงทั้งวันอะ
ไป อันนี้จะกินขนาดนั้นเลยเหรอ ไหวอยู่แล้วสบาย อันนี้เป็นสายแบบสายอ่อนนะผมบอกเลย เหมือนเป็นสายซิลิโคน มันทนความร้อนได้ดี สายซิลิโคนอะ
แบตของพี่นี่ เท่าไหร่ครับ เผื่อหน้า
11,500 10 กว่าปีใช้ไปเถอะ
คือพวกนี้ไม่ต้องมี BBS ไม่ต้องมีอะไรใช่ป่ะ
ไม่ต้อง BMS เลยแต่ถ้าความสบายใจใส่ Active Balance
อ๋อใช่ครับ
Active Balance ถ้าตัวชาร์จของเรา BMS ตัวชาร์จของเราดี MPPT ของเราควบคุมการชาร์จดีไม่ต้องใส่ขนาดลิเธียมฟอสเฟตผม280แอมป์ผมไม่ใส่ BMS ผมใช้มาปีกว่าแล้ว นี่มันเป็น NMC ไง NMC รอบชาร์จอยู่ที่ 3,500 รอบ ถ้าใช้เป็นก็อยู่ได้ 10 กว่าปี ก็คือดึง DOD ไม่เกิน 70% ให้เหลือติดแบตสัก 30%
ใช่ครับ
อันนี้ขนาดอากาศแบบนี้ผมยังเปิดแอร์อยู่เลยนะ ใช้ไอ้ mono half cell
ผมก็สั่งมา mono half cell เหมือนกันนะครับ สอง
แถวแถวนู้นแพงไหมแผ่น
ถ้าเอาจากเนี่ยที่แถวอุตรดิตถ์แพงจากผมสั่งที่นครสวรรค์ครับ
อ๋อ มีเจ้าอยู่ที่นครสวรรค์
ใช่ครับ พอแถวที่บ้านมันก็4,000
แถวแถว
กว่า
เฮ้ยแถวพิโลกมัน450 บาท อยู่ราวๆ3,900กว่าบาท
อืม
โอเคนะราคา
ใช่ครับ
วันนั้นวิ่งไปเอาที่พิจิตรมา3,960 บาท แผง mono half cell 450 วัตต์เนี่ย ของไอ้ซันพาวอะ
ซันฟาว
ซันพาวมันโวลต์อยู่ที่51 โวลต์อะ
ห้า ใช่ครับ
ผมว่ามันโอเคนะ ราคามันก็ไม่แรงมาก แต่ตอนนี้บอกเลยว่าแรงแล้วนะครับ เพราะว่าจีนขึ้น
จีน เพราะ
เงินหยวนขึ้น
เนาะ หลายๆอย่าง มันตามอ่ะ
ก็ดูว่าโครงสร้างเหล็กเลิกขึ้นบานไทยหมด
200 แอมป์คงจะไม่
โอ้ยสบายบอกเลยว่าสบาย
ไม่
อันนี้100 แอมป์เนี่ย นี่100 แอมป์เนี่ย อันนั้นโอ้โหลิเธียมตั้ง200 แอมป์ สบายอยู่แล้วจบตัวเดียวกลางนงกลางนา เอาไปติดกลางนาเหรอ
ก็ เขาทำ modern อยู่กลางนาแล้ว เลี้ยงควายอะไรแล้วไฟมันเข้าไม่ถึงไงพี่
อ๋อ คุ้ม ถ้าไฟก็ไม่ถึงนะ ตัวนี้มันบอกสถานได้ด้วยเห็นไหมว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใช้ไปเท่าไหร่ มันก็จะบอก
ถ้าแบตต่ำนี่ก็ ตัด
อินเวอร์เตอร์ก็จะร้อง หิวแล้วหิวแล้วอินเวอร์เตอร์มันจะร้องไง
กำลังไม่พอก็แย่แล้ว <laughs> แย่แล้ว
<laughs> ก็ถ้าแผงเราจริงๆถ้าตู้เย็นนะ ตู้เย็นหนึ่งตู้หุงข้าวด้วยสองแผงก็เอาอยู่แล้ว
เพราะมันต้อง200แอมป์คงจะไม่
โอ้ยสบาย บอกเลยว่าตู้เย็น run ได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
ผมก็มี BMS 100แอมป์กับ Active Balance
อืม ได้สบายบอกเลยว่าสบายเลยล่ะ ตัวเนี้ย จริงๆผมชอบทำเล่น
เหมือนกัน
ไม่ได้ทำขายหรอก
ผมก็ทำใช้เองอะพี่ก็เหมือนพี่แหละ
ชอบทำเล่นอะไรไปเรื่อย
อยู่แล้วมันเรารันระบบได้นี่เขาก็เลยปากต่อปากไปอะพี่
อืม อืม
ผมก็ไม่ได้ลง <laughs> แบบพี่นะ
ผมชอบเอาไปลง YouTube เล่นไง เอาไปทำเล่นๆ แต่นี้ก็เราก็ซื้อของที่มันดูยี่ห้อหน่อย แบบไม่ใช่เอาแบบเอาที่เขามาแค่ขายกันไง เราไม่ได้ทำขายหรอกทำชอบทำอะไรเล่นไง test เล่นๆคนมีไฟฟ้าใช้ก็ได้จะเอาไปราคามันไม่ได้แรงไง
เดี๋ยวพาน้อง มาดู <laughs> ด้วยศึกษาไปด้วยครับ
แต่นั่นยังเป็นแบบมะแปงชลอยที่ผมใช้อยู่ ราคามันสูงหน่อย
ใช่ นี่ก็เหลือแล้ว
โอ้ยสบาย
แล้วก็ประหยัดกว่าด้วย
ใช่เพราะมันกินไอกระแส standby น้อยมันน้อยน้อยกว่าพวกนี้อยู่แล้ว
เวลามีปัญหาก็ส่วนมาก ถ้าไม่ต่อผิดหรือไม่จน
ใช่
เกินตัว ไม่พังง่ายๆหรอกครับพอ safety ในตัวเขาดีไอ้พวกเนี้ย
ใช่
มันไม่เหมือนเทอร์ลอยถ้าไม่ใส่ safety ให้ก็จบอ่ะ
จบ
ยิ่งความร้อนสะสมในหม้อแปลงเยอะๆถ่ายเทอากาศได้พอ ความร้อนสะสมเยอะๆก็ไปเหมือนกันครับ
บางคนชอบเอาไปใช้ บางคนชอบเอาไปใช้เอาไปใส่ตู้ไง เอาไปใส่ตู้อะอบมันร้อน
ใช่
เอาให้มันโล่งๆอะดีแล้ว นี่เบรกเกอร์ที่ใส่ไปก็63แอมป์ สายเป็นสายซิลิโคน สายซิลิโคนมันจะอ่อนเห็นไหม มันจะอ่อน
ตัวเส้นนี้นี่
นี่เบอร์10เห็นเล็กๆนี่ไม่ใช่เล่นนะ บอกเลยมันทนกระแสร้อนเห็นไอ้นี่เนาะสาย Active Balance ไหมล่ะ
แต่ท่านี้นี่เยอะ
เส้นกระตีดเดียวอ่ะ
ไอ้นี่นี่มันชอบเป็น ไอ้เนี่ยครับอะไรนะ จะกันข้างใน
ใช่
เปลี่ยนได้ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ครับผม
มันไม่มีสายดิสาย
ใช้แบบนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอาคอหดใส่สีแดง
อ๋อจะเอาเส้นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถอดก่อน จัดให้ หาก่อนว่ายังเหลืออยู่ไหม